รนไชส์ไม่แฟร์เอาเปรียบผู้ซื้อ
มีผู้เสียหายถึง 40 คนเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนจะมาเล่าเรื่องประเด็นดราม่าเชฟอ้อย
สวัสดีค่ะ
แฟรนไชส์ลูกชิ้นชื่อดังที่เป็นที่ถกเถียงกันอย่างดุเดือดบนอินเทอร์เน็ต สู่คำถามที่ว่าแฟรนไชส์ไม่แฟร์เอาเปรียบผู้ซื้อกันค่ะ น้องเนยลองเล่าเรื่องปมประเด็นดราม่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะเรื่องราวนะคะก็มีอยู่ว่าเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะได้ออกมาโพสต์แฉแฟรนไชส์ลูกชิ้นชื่อดังที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ค่ะว่ามีการเอาเปรียบผู้ซื้อและเกิดความไม่ยุติธรรมกับผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์ไปค่ะโดยมีปัญหาตั้งแต่การซื้อแฟรนไชส์ที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะรวมถึงเรื่องการขนส่งเครื่องทำลูกชิ้นค่ะที่มีความล่าช้ากว่าข้อตกลงในสัญญาด้วยค่ะทำให้ผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์นะคะต้องไปซื้อลูกชิ้นจากเจ้าของแบรนด์ทำให้ต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมายเลยค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะไม่ได้เกิดกับผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์เพียงรายเดียวนะคะพี่วาดแต่มีผู้เสียหายถึง 40 คนเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะก็ไม่มีใครกล้าออกมาพูดอะไรเลยนะคะเนื่องจากว่าทุกคนยังมีความหวังว่าการที่เราขายลูกชิ้นเนี่ยก็จะมี กำไรและต้นทุนนะคะได้กลับคืนมาอย่างแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งค่ะก็กลัวว่าทางเจ้าของแฟรนไชส์อะค่ะจะมายึดตัวแฟรนไชส์ตัวนี้คืนไป ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะคะได้ออกเผยแพร่สู่โลกออนไลน์ค่ะก็มีชาวเน็ตนะคะต่างเข้ามาแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะทางด้านเจ้าของแบรนด์ก็ได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วค่ะตนตั้งใจที่จะขายแฟรนไชส์ค่ะเพียงจังหวัดละ1สาขาเท่านั้นแต่ดันไปสืบทราบมาว่าลูกค้าแฟรนไชส์ค่ะที่ซื้อไปได้มีการนำลูกชิ้นนะคะไปเปลี่ยนชื่อแบรนด์แล้วไปขายในจังหวัดอื่นๆทางเชฟอ้อยนะคะจึงได้พูดว่าตนนะคะได้ขายแฟรนไชส์ไปทั้งหมด60จังหวัดแล้วเนาะแต่มีเพียง10สาขาเท่านั้นที่มีปัญหาจากการบริหารจัดการไม่ดีเองและต้องการที่จะขายแฟรนไชส์คืนกับทางเจ้าของแบรนด์ทางด้านเชฟอ้อยจึงแจ้งว่าทางตนไม่มีนโยบายในการรับซื้อแฟรนไชส์คืนเนื่องจากว่าได้แจ้งไปตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องหาผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์ต่อเองค่ะเรื่องราวก็ประมาณนี้ค่ะพี่วาดมีความเห็นในกรณีแบบนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จากที่สอบถามจากทางทีมกฎหมายของ FRANZBIZ เนาะหลักๆเรื่องนี้มีอยู่2ประเด็นค่ะประเด็นแรกก็คือจากเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยผู้เสียหายสามารถฟ้องร้องทางแพ่งได้ค่ะเนื่องจากว่าทางเชฟอ้อยเนี่ยได้ไม่ได้ปฏิบัติตามข้อสัญญาเนาะแล้วก็ทำผิดเงื่อนไขรวมถึงมีการจัดส่งอุปกรณ์ในการผลิตลูกชิ้นเนี่ยล่าช้าทำให้ผู้เสียหายเกิดการเสียโอกาสในการทำธุรกิจค่ะส่วนประเด็นที่2ก็คือที่เชฟอ้อยบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยมีการนำสูตรของตนเองไปดัดแปลงในทางกฎหมายอะค่ะน้องเนยตรงเนี้ยเรามองว่าสูตรอาหารเนี่ยเป็นการคุ้มครองทางการค้าแล้วก็เป็นเพียงความลับทางการค้าเท่านั้นไม่ได้มีการจดสิทธิบัตรทำให้สามารถนำไปดัดแปลงได้แต่ว่าผู้เสียหายจะมีความผิดก็ต่อเมื่อนำชื่อและโลโก้ของเชฟอ้อยไปใช้ในการขายด้วยค่ะ ดังนั้นก่อนที่ผู้ประกอบการจะตัดสินใจขยายธุรกิจของตนเองให้เป็นระบบแฟรนไชส์นั้น ควรจะมีการคิดทบทวนเกี่ยวกับ business concept ของตนเองให้ชัดเจน รวมถึงการจดเครื่องหมายการค้า การจดสิทธิบัตรเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงการบริหารสินค้าและบริการของร้านตัวเองเพื่อให้มีประสิทธิภาพก่อนค่ะน้องเนย
ใช่ค่ะเนยเห็นด้วยนะคะรวมถึงการจัดทำเอกสารสัญญาแฟรนไชส์ให้สอดคล้องกับแนวทางปฏิบัติทางธุรกิจและกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจแฟรนไชส์ด้วยค่ะและจริงๆแล้วนะคะก็ควรทำในส่วนของคู่มือ SOP ให้กับแฟรนไชส์ซีด้วยเพื่อพัฒนาธุรกิจนะคะให้มีความเหมาะสมและมีประสิทธิภาพก่อนที่จะส่งมอบความรู้และแนวทางความสำเร็จให้กับแฟรนไชส์ซีต่อไปด้วยค่ะ
ตรงนี้สำหรับเจ้าของธุรกิจที่อยากจะขยายธุรกิจไปในรูปแบบแฟรนไชส์แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไง กลัวมีปัญหาแบบกรณีนี้ ตรงนี้ FRANZBIZ มีบริการช่วยตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่การสร้างแบรนด์ การออกแบบร้านต้นแบบ การพัฒนาธุรกิจให้เป็นรูปแบบแฟรนไชส์ การจัดทำ SOP และการทำการตลาดเพื่อตามหาผู้ลงทุน รวมถึงช่วยเจรจากับผู้ลงทุนจนเปิดสาขาแฟรนไชส์ค่ะ
และสำหรับแฟรนไชส์ซีนะคะทางเรามีบริการให้คำปรึกษาการลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์พร้อมทั้งจัดหาพื้นที่รวมถึงการจัดทำ ROI เพื่อให้ผู้ลงทุนนะคะได้ประเมินความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนอย่าลืมมาปรึกษากับเรากันนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ